อะไร ไป จับข้างหน้าดิ ไม่เคยไปอีกอ่ะ
ดูไปแล้ว
เออ
เอามาไปแล้ว
อืม เอาเอาไม่ใช่ก็ได้
เอาจับแบบเมื่อกี้ที่ลูกจับจับสองข้างเออแล้วก็เออแล้วก็ดันไป
จับไปจับยังไงเอารถไปอ่ะเออไป ไปเออไปได้ไปแล้วเดี๋ยวจะไปได้ไหมไป
แม่ดู
อ่า
แม่ดู
ครับ ชี้จะไปไหนครับ
มาดูครับ
ไปดูรถที่หน้าปากซอยเหรอลูก
สวย
อ่าเข็นเข็นไป ไปรอรับพี่ฮานะเหรอครับ ไปไหม
ไม่ไป
อ่าไม่ไปเหรอ
ไปไปหาคุณหมอ
หาคุณหมอตรวจอะไรลูก ตรวจฮาชิฮาชิเป็นไรอะ
อยากคุณแม่คน อยาก
จับสองข้างสิฝั่งนู้นด้วยต้องจับฝั่งนู้นด้วยมันถึงจะไปเออจับสองข้างเอออย่างนั้นแหละ
ไปไหน
เออน่ะมาแล้วมาแล้ว
แม่ อย่าดู
ดูอยู่เนี้ย
อย่า
ครับดูอยู่นี่ครับ
ปัน
ปั่นที่ปั่นดิถ้ามันเรียบมันจะไปได้ดี
ปัน หาคุณหมอ
มาหันหาคุณหมอล่ะครับ
ไป
มา ปั่นหาคุณหมอนะครับ
เอาทับขาตัวเองแล้ว
จับขาตัวเองแล้ว
ทับขาตัวเองไปแล้ว
ไปงี้ดิไปงุ้นไปงุ้นดิขาคุณหมออ่ะไปงุ้นอ่ะ
อย่างงู้น
อืม
มันขึ้นเนินนะลูกมันจะมีแรงนะเนี่ย
ขึ้นไม่ได้หรอก มันมีแรงขึ้นเหรอ มาคุณยายช่วย
พี่แมว
เออขี้แมวเขากบขี้แมวไว้ไป
อย่า อย่า
อย่าไป เอาคุณยายช่วยดัน
หนักไหมลูก
มันหนัก ไปหาคุณหมอ
คุณหมอทำอะไร
ทำแก้ความ
อ๋อทำฟัน
เลี้ยง
เดี๋ยว
ขี่เองเลยปะขี่เองเลยปะ
จักรยาน จักรยาน
อ่าอ่าจับสองมืออะลูกจับสองมือเลย
จับดิดิ
เออไปแน่นอนอ่าไป
ไป
หาคุณหมอ คุณหมอจักรยาน หาคุณหมอ ตก ตกเขาว่างไปเลย
ตกท้องร่องไปเลย ดูดูดูใจมันถึงขนาดไหน
เดี๋ยว
ถึงแล้วเหรอ
ไปถึงรถ
ถึงคุณหมอแล้ว
คุณหมอและ
ถึงหมอแล้ว
ไปหาหาปฐมแม่ ปฐมคนนิยม คนนิยม
ลอยกระทง
ผม เปิดเพลงด้วย คุณแม่เปิดเพลงด้วยเปิดเพลง
เอาเพลงอะไรอะครับ
มาบางไม่เอานะก่อน
แล้วต่อไปเอาเพลงอะไรลูก
ฮะได้ตาย
กระต่าย เอาเพลงอะไรอีก
ตายไก่ ไก่
เอาอะไร เอาปากอะไร
ป้าป่ากากาวาวง
อืม ร้องไงร้องให้คุณแม่ฟังหน่อย
กากาวาวงอันนี้กากาวาวง
แล้วต่อไปเพลงอ่ะเกินต้านไหม
ก็ไม่เนี่ย
หรือเอา
หามันดีกว่า
เฮอร์ไมโอน้องเหรอ
ไปนะน้อง
ร้องไงอะ
ไม่เอาว่าก็ไม่เอาแล้วไม่ใช่ซื้อต่อไปดูทำไมนะนะ ก็จะขายติดตัว ตะแตะตะแตะ เดี๋ยวไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวไม่ไหว เดี๋ยวไม่ไหว
อาชีกอไก่คุณแม่ฟังหน่อยครับ
ดูเดียวหัวฟ้า
อ๋อ นั้นดีกว่าฮาชิ
ฝากข้างนาคนยิงสาว
ลอยกระทงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
ดูใจ เขาหน้าหนองแต่เป็นใหญ่ใหญ่ยิ่งขนมเก๊กดังโบราณ อะไรอยู่ อ่ะ อ่ะทาง ยังก่อน
อ่า เอาเพลงโยกเยกดีกว่า
เจอแย่เอ้ยน้ำท่วมเมฆอากาศยายพอหามา ช่วยด้วย
ช่วย ช่วยด้วยอะไร
มา
อ่า
ห้าง
ก็กอดคออยู่เจ
ห้องหน่อย ห้องตัวนี้ น้อยเปิดกว้างกว้าง
กว้างๆอ่ะต้องเปิดกว้างๆด้วยเหรอ
ด้วย
ทำไมอะ
ติดแล้วติดแล้วมันติด
ทำไมต้องเปิดกว้างๆอะลูก ฮะ ทำไมต้องเปิดกว้างๆ เพราะอะไร
พอ พอพอเดี๋ยวมันแทงมือ
เปิดกว้างๆเพราะอะไร
พอแล้วพอ
เพราะอะไรต้องเปิดกว้างๆอะ
พอ
เปิดให้ใครอะ
ปากให้ แม่
คุณแม่มาแล้ว ต่อไปเอาเพลงอะไรดีนะ
ฟังไม่ได้
อ๋อ มองนานๆดีกว่า ชี้มองนานๆ ร้องไง
ร้องนานให้ บอกนานให้ ฟังไม่ได้
อ๋อ น่ารัก เกิน
ไปไปก่อน
เอาขึ้นก่อนขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อนติดอะไรติดอะไรก็ติดขาเชียสิ
ติดอะไร ไอชีฟ้าง
อืม
ชีฟ้างตรง
อ่าอ่าอ่าปะปะต้องขี่ลงไปข้างล่างสิอาขี่
ไอชี ไอผม
อาขับลงไปข้างล่างอ่ะ